ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับวันนี้มาทำต้มแซ่บปีกกลางไก่กันนะครับผมนี่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกสูตรทุกขั้นตอนเลยนะครับผมแล้วก็สะอาดด้วยนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับกำลังตักใส่ชามนะครับเตรียมเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับผม นี่ครับหน้าตานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับ อ่านี่ครับก็ไปทำขายหรือว่าทำทานนะครับสุดยอดครับสุดยอดแล้วก็ทำง่าย ทำเร็วกว่ากระดูกหมูหรือว่ากระดูกอ่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไก่เขาสุกง่ายนะครับอ่ะวัตถุดิบก็จะมีเครื่องต้มยำนะครับผมเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่าแล้วก็มีผักชีฝรั่งหอมแดงอ่าแล้วก็กระเทียมนะครับรากผักชีนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับหอมแดงและ กระเทียมนะครับปอกเสร็จก็ล้างให้สะอาดนะครับส่วนไก่ก็ขยำด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับ ให้หลายๆน้ำนะครับอ่านี่ครับอ่าแอตตอมก็ใช้ปีกไก่หนึ่งกิโลนะครับเพื่อนวันนี้โชคดีครับได้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับปีกกลางไก่นะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของอ่ามะนาวนะครับอ่าแล้วก็ซุปไก่ก้อนนะครับเป็นซุปต้มยำนะครับผมแล้วก็พริกแดงอ่านะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อนแล้วก็ส่วนของมะขามเปียกนะครับก็แช่น้ำอุ่นๆไว้นะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานนะครับอ่าแล้วก็พริกไทยป่นนิดนึงแล้วก็อ่าส่วนของน้ำปลาทิพรสนะครับเพื่อนๆอ่านะครับอืม นี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับอ่าสำหรับอ่าหอมและกระเทียมนะครับบุบๆนะครับบุบๆแล้วก็พริกแดงก็หั่นซอยแบบนี้นะครับแล้วก็ผักชีฝรั่งก็แบบนี้เลยนะครับมะนาวก็เตรียมผ่าไว้นะครับอ่าสำหรับข่าตะไคร้นะครับก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับชิ้นเล็กๆนะครับอย่างนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะบุบๆนะครับตะไคร้แล้วก็หั่นฉลับๆแบบนี้ก็ได้นะครับตามใจชอบนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่จะบอกนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยทำต้มแซ่บนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับอ่าขั้นตอนแรกนะครับใส่น้ำไปประมาณสักครึ่งหม้อนะครับอ่านะครับแล้วก็ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปนะครับ อ่าจากนั้นพอน้ำเริ่มเดือดนะครับก็ใส่เครื่องต้มยำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรากผักชีกระเทียมหอมนะครับที่เราบุบเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ อ่าแล้วก็ใส่ซุปไก่ก้อนต้มยำลงไปนะครับรอให้น้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ อ่านี่ครับ สะอาดไหมครับอ่าเนื้อไก่สะอาดนะครับล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน อ่าแล้วก็ตามด้วยการใส่เครื่องปรุงไปทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซอสหอยนางรมนะครับผม อ่านะครับซีอิ๊วขาวนะครับอ่านะครับแล้วก็ตามด้วย อ่านี่ครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ อ่านี่ครับแล้วก็ น้ำปลานิดนึงนะครับอ่าชิมรสชาตินะครับแล้วก็เติมน้ำปลาไปนิดนึงนะครับ อ่าช่วงนี้เราไม่ต้องไปคนเขานะครับปล่อยให้ไก่เขาลอยขึ้นมานะครับให้ไก่เขาสุกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่อะไรต่อเพื่อนๆคอยชมนะครับ อ่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับใส่ลงไปนะครับ อพอน้ำตาลเขาละลายก็ชิมรสชาติของ น้ำต้มยำด้วยนะครับว่าขาดเหลือรสชาติอะไรนะครับสำหรับมะนาวนะครับเราใส่ในชามนะครับเราจะไม่ใส่ในหม้อนะครับเพื่อนๆมันเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวใส่ชามไว้ต่างหากนะครับ เพราะว่าถ้าใส่มะนาวลงไปนี่จะเปลืองมากครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมาก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับแอตต้อมจะบีบมะนาวนะครับใส่พริกไทยไว้ต่างหากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับผม อ่านี่ครับขั้นตอนนี้ก็เป็นการโรยพริกแดงลงไปนะครับ และตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับเพื่อนๆ การต้มนะครับต้มยำหรือต้มจืดก็แล้วแต่นะครับถ้าใส่น้ำน้อยนะครับ ก็จะไม่เปลืองเครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆถ้าใส่น้ำเยอะมันจะเปลืองเครื่องปรุงนะครับจำไว้นะครับ อ่านี่ครับอ่านี่ครับ ไก่สุกแล้วนะครับน่าทานมากครับเพื่อนๆครับผมนี่ครับเสร็จแล้วนะครับจะตักใส่ชามแล้วนะครับอ่าเรียกว่าแซ่บจัดจ้านนะครับเปรี้ยวจี๊ดอ่าเผ็ดจ้าดเลยนะครับผมเหมาะสำหรับบรรยากาศช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับอากาศก็เย็นๆนะครับก็ต้องทานต้มแซ่บนะครับเพื่อนๆ <laughs> เรียกว่าแซ่บจน แซ่บและเปรี้ยวนะครับผมจน เรียกว่าตาสว่างเลยนะครับเพื่อนครับนี่ครับตักใส่ชามแล้วนะครับควันหอมฉุยเลยนะครับ เคียงข้างด้วยพริกน้ำปลานะครับผมสักหนึ่งถ้วยเนาะนะครับผม และข้าวสวยร้อนๆนะครับไปทำทานในบ้านนะครับผมแล้วก็ทำขายได้นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็จะทำง่ายกว่ากระดูกหมูนะครับเพราะกระดูกหมูจะใช้เวลาหน่อยนะครับทำให้เคี่ยวให้เขาเปื่อยเนาะนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม Channel ห้าสามด้วยนะครับผมมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไปทำเป็นเมนูค้าขายได้นะครับผมสร้างอาชีพได้นะครับผม และอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับไปเที่ยวไหนหรือร้านอาหารไหนอร่อยๆก็จะแนะนำเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ครับฝากกดไลค์และกดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ